เก้า ในหลักสิบบน สาม นี่ก็มาในหน่วย แล้วก็เก้าอ่าอันนี้มาสิบเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับทุกทุกท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมาดูนะครับในเลขที่ออกเก้า สามนะครับห้าเก้าสามเนาะอ่านะครับห้าเก้าสามนะครับสามตัวนะครับเนาะนี่อันนี้เก้าสามห้าเนาะนะครับซึ่งผมว่ามันน่าจะออกเลขคล้ายๆกันนะครับเนาะอ่ะคล้ายกันหรือเปล่าก็มาดูกันแล้วกันนะครับแล้วก็ซึ่งนะครับมันมีในหก เจ็ด หก สี่ หก สี่เนาะซึ่งหกสี่เนี่ยผมยังใช้ในสูตรนะครับในที่สิบเก้าปีนะรู้สึกว่าสูตรสิบเก้าปีเนี่ย ใช้นะครับเลขที่ออกแบบนี้ใช้ได้นะครับเนาะอ่ะยังไงก็ลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็สำหรับในชุดสรุปนี่ลงให้ไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปก่อนหน้านี้เนาะสรุปทั้งบนทั้งล่างเลยสองตัวนะครับสามตัวก็มีนะก็เข้าไปดูคลิปกันได้นะฮะเนาะอ่ะก็ซึ่งนะครับสำหรับในเลขที่ออกแบบนี้นะนั่นแหละนะครับ อันนี้ห้าเก้าสามล่าสุดเนาะอ่าก่อนหน้านี้นะครับวันที่สิบหกกุมภาเนาะอ่าในปีนี้แหละออกสามเก้าห้าล่างสี่สามอันนี้งวดถัดมาออกหกศูนย์สามเจ็ดเก้า อันนี้เก้าสามห้านะครับแล้วก็ล่างเก้าศูนย์ถัดมาเป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งแล้วก็แปดสาม นะครับแล้วก็ตรงช่วงนี้นะครับเก้าสามเก้าห้าเหมือนกันอันนี้ก็สามเก้าห้าเหมือนกันมันก็เลยออกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเหมือนกันเนาะนะฮะเออมันจะง่ายไปหรือเปล่านะฮะแต่ย้อนไปดูแล้วนะครับ อ่า ไม่มีเลขที่ออกห้าเก้าสามเลยนะครับเนาะอืมนะครับย้อนไปเนาะแต่ก็ไม่ได้ย้อนไปเยอะหรอกนะถ้าย้อนไปเยอะเดี๋ยวสูตรมันแต่ละปีไม่เหมือนกันนะครับเนาะอ่ะเอาช่วงของปีหกนี่แหละนะครับเนาะมามาใช้แล้วกันที่มันออกแบบนี้นะครับซึ่งถ้าดูในตำแหน่งตรงนี้นะครับก็จะได้นะครับในที่ในเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับ บนตัวเดียวในตำแหน่งตรงนี้เลยนะฮะก็จะเป็นในหลักหมื่นหลักหมื่นหลักหมื่นของในงวดนี้ นี่ตำแหน่งนี้เลยนะครับตำแหน่งนี้เลยจะมาในเด่นบนศูนย์ มาศูนย์ หนึ่ง ก็มาหนึ่งบน นะครับแล้วก็ศูนย์ ก็มาศูนย์บนซึ่งตำแหน่งที่มันตรงนี้ที่มันเป็นศูนย์เนี่ยมันก็คล้ายกันกับในงวดล่าสุดล่าสุดก็เป็นศูนย์เหมือนกันก็แสดงว่าศูนย์เนี่ยจะมาบนจะออกบนจะมีหรือเปล่าจะมาไหมในที่ในศูนย์นะครับเนาะอ่ะก็ถ้าไหนที่ชอบนี่ก็ลองนำไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับเนาะเอ๊ะนะครับมันเป็นศูนย์ไหนนะครับแต่ก็มันก็ไม่ได้ซ้ำกันในตรงนี้เลยเนาะที่ออกนะครับศูนย์เด่นบน เนี่ยอันนี้ก็ศูนย์ สามอันนี้ก็ศูนย์ เจ็ดแต่เท่าที่ดูแล้วมันคู่กันกับเลขคู่อ่าเลขคี่นะครับเนาะเออแต่ก็ไม่แน่หรอกนะมันอาจจะคู่กันเลขคู่ก็ได้ในงวดนี้นะครับเลขคู่ก็จะเป็นศูนย์ หก ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่นะศูนย์ แปดหรือเป็นเลขคี่อาจจะเป็นศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ดหรือศูนย์ เก้าที่มันออกบ่อยนะครับเนาะพอพอพอจะเป็นเลขเดิมได้ไหมนะครับศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า อาจจะเป็นศูนย์ สามตรงนี้หรือเปล่ามันมาศูนย์ เก้าแล้วรอบนี้จะเป็นศูนย์ สามไหม ก็ไม่แน่นะครับ หรือจะเป็นในที่ในศูนย์ ห้านะครับ ศูนย์ ห้าไหมเนี่ย นี่มันก็มีศูนย์ เก้านะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้าอันนี้เป็นศูนย์ สาม นะครับอันนี้ก็เป็นศูนย์ ห้าไหมเนี่ยเพราะว่ามันอยู่ในช่วงช่วงเดียวกันนะครับจะเป็นศูนย์ สามหรือเปล่าหรือเป็นศูนย์ ห้านะครับ อันนี้ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ดแล้วมันก็พอจะออกเลขเดิมได้ไหมนะครับศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์มาออกเลขเดิมนะครับมันก็พออาจจะออกเลขเดิมเป็นศูนย์ เก้าหรือศูนย์ หกนะครับก็ได้เนาะอ่ะก็ นำไปจับมาดูแล้วกันนะครับ นี่แหละนะบนนะเน้นไปเด่นบนนะครับเนาะอาจจะมาจะออกหรือเปล่าถ้าไม่มาศูนย์เนี่ย ผมว่าเก้านี่แหละไม่เก้าก็เก้าก็ศูนย์นี่แหละที่จะมาบนนะครับเนาะก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับมันอาจจะไม่มาไม่มีตามนี้เลยก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับซึ่งในตำแหน่งตรงนี้ก็มา มาในที่ในเลขเด่นเหมือนกันนะครับในตำแหน่งในที่ตำแหน่งตรงนี้ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่งนะครับแปด ศูนย์ หนึ่งในตรงนี้ช่วงนี้ก็เป็นในที่ในศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้าอ่ะมาเก้ามาศูนย์ นะครับอันนี้ก็เป็นสี่ หก เจ็ดมาเจ็ดบน นะครับอันนี้ก็เป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สามอ่ะมาศูนย์มาสามก็แสดงว่าตำแหน่งตรงนี้ก็มาในเด่นบนเหมือนกันนะครับเนาะเนี่ยแปด ศูนย์ หนึ่งนี่ตรงนี้ก็มีศูนย์อีกก็แสดงว่านะครับมันก็เน้นศูนย์วิ่งศูนย์วิ่งบนตัวเดียวหรือเปล่าจะมาไหมจะมาหรือไม่มานะครับก็มีโอกาสไม่มาก็มีโอกาสนะฮะเพราะว่ามันเป็นเพียงสถิติเท่านั้นเนาะซึ่งก็ไม่รู้ล่วงหน้านะครับว่ามันจะออกในตัวไหนแต่ถ้านำมาเปรียบเทียบกันแบบนี้เนาะพอมีลุ้นเนาะที่ใครที่ซื้อติดไว้นะครับเนาะในตำแหน่งตรงนี้ก็มาในเด่นล่างนะครับ เนาะ หลักสิบ เก้า ในหลักสิบบน สาม นี่ก็มาในหน่วย แล้วก็เก้าอ่าอันนี้มาสิบเนี่ย เนาะ เออนะที่เลขออกแบบนี้ก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ย เก้า จะมาในล่างไหมตำแหน่งไหนอะไรยังไงนะครับก็นำไปจับแล้วกันนะครับแต่เท่าที่ดูในตรงนี้แล้วนะครับมันสามคู่กันกับแปด คู่กันกับเจ็ด เจ็ด แปด เจ็ดอืมเนี่ยมันก็วนๆเวียนกันอยู่ในเลขใกล้เคียงนี่แหละผมว่าถ้าเก้ามานะครับเนาะอ่ะอาจจะเป็นนะครับเก้า เก้า แปดก็ได้เนาะ ถ้าเก้ามาอาจจะเป็นเก้า แปด เก้า เจ็ดอีกรอบไหมมันออกเยอะไปแล้วเนาะนะครับเนาะอาจจะเป็นเลขใกล้เคียงเอ้าเก้าไหนใกล้เคียงกับเก้า แปดอ่ะเก้า เก้าไหมเลขวันอาทิตย์เนาะอืมอาทิตย์แรกด้วยแล้วก็ใกล้เคียงกับในเจ็ด เจ็ดอ่าใกล้เคียงกับเจ็ดก็เป็นเก้า หก เนี่ยหรือเปล่านะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ อ่าใครทุนน้อยเนาะอ่ะลองซื้อไปล่างดูแล้วกันนะครับเนาะอันนี้บนอันนี้ล่างนะครับโอ้ถ้าออกมาทั้งบนทั้งล่างนี่ฟุกคักๆนะครับเนาะเอออ่ะนะครับซึ่งนั่นแหละที่ผมบอกว่านะครับมันที่ผมใช้ในสูตรสิบเก้าปีเนี่ยก็ใช้มาหลายงวดแล้วนะครับซึ่งอ่า นี่ สูตรสิบเก้าปีนะครับ นี่ก็เข้านะครับถ้าใช้เลขที่มันออกแบบนี้นี่ อ่าอันนี้นี่นี่ ออกสามศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดนะครับสามศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ด สามศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ด อาจจะมั่วๆหน่อยนะครับ อันนี้ที่ที่ผมเก็บสถิติไว้นะฮะหนึ่งงวดที่หนึ่งกุมภา เนาะอันนี้เป็นสิบเจ็ดเนาะถัดมาก็ต้องเป็นหนึ่งกุมภานี่ ก็คือสูตรสิบเก้าปีเนี่ย ตัดเข้านะครับ ถัดมาก็จะเป็น ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ก็ถัดมาก็ก็อยู่ในปีหกสี่นะครับ ปีหกสี่สูตรสิบเก้าปี นะครับ ก็ตัดไม่เข้ามันก็มีมีในตัวเด่นนะครับเนาะในหลักสิบเนี่ยมักจะมาตัวเด่นนะแปด แปด สองเนาะมันออกแปด สามนะครับ นี่แปด หนึ่งนี่ออกมาเจ็ด หนึ่งก็ถือว่ายังมีในเลขเด่นนะครับในช่วงตรงนี้ แล้วก็ล่าสุดนะครับนี่แหละ สูตรสิบเก้าปี อ่าเนี่ยเนี่ยก็เข้านะครับ เข้าตัดเข้านะครับ ซึ่งดูแบบเนี้ยมันอาจจะงงๆไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวผมเขียนแยกออกมาเลยแล้วกันนะครับเฉพาะสูตรสิบเก้าปีเมื่อกี้นะครับเนาะอ่าในสูตรสิบเก้าปีในช่วง ช่วงนี้นะครับ นี่แหละเอาในงวดนี้นะครับ คำนวณในสูตรสิบเก้าปีก็จะได้ในชุดนี้นะครับก็จะเป็นนะครับในที่ ในศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง สาม สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สอง สอง เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด สอง อ่าอันนี้ของในงวดนี้นะครับนี่ ถัดมาออกสาม ศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดนี่อ่ะก็มาศูนย์เจ็ดแล้วก็ถัดมาในปีนี้นะครับปีหกสี่ก็เอางวดนี้นะครับไปคำนวณเพราะว่ามันเลขออกคล้ายๆกันเนาะเก้า สาม ห้านี่แหละนะครับ ในงวดนี้นะครับช่วงนี้ออกก็จะเป็นนะครับ ที่สูตรคำนวณได้ก็จะเป็นในที่ในห้า ห้า สอง หนึ่ง ห้า สอง สอง ห้า แปด หนึ่ง ห้า แปด สอง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า สอง หลักร้อยเป็นสี่ สี่ สอง หนึ่ง สี่ สอง สอง สี่ แปด หนึ่ง สี่ แปด สอง สี่ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สอง นะครับส่วนผลก็ออกเนาะในช่วงนี้ออก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สาม อ่ะก็แปด สองเนาะแปด สาม เจ็ด หนึ่งเนาะอ่ะ ให้ไปแปด หนึ่งก็ถือว่าใกล้เคียงแต่มันก็ยังมีในเลขเด่นอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวผมมาอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะฮะเนาะก็ในช่วง นี้นะครับเนาะอ่า สูตรก็จะได้ที่ในศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ อันนี้นี่ครับดูจากสูตรเดิมเลยนะครับเนาะสูตรสิบเก้าปีเพราะว่าใช้มาตั้งแต่ในปีนะครับ ปีหกสามเนาะ แล้วก็หลักร้อยเป็นสี่ สี่ แปด สาม สี่ แปด สี่ สี่ เก้า สาม สี่ เก้า สี่ สี่ ห้า สาม สี่ ห้า สี่ ในครั้งนั้นออกหกศูนย์สามเจ็ดเก้า อ่าแล้วก็ล่าสุดนะครับ ล่าสุดสูตรสิบเก้าปี นะครับก็จะเป็นในที่ สาม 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 เก้า สาม สาม ศูนย์ สาม สอง เก้า สาม สอง ศูนย์ สาม ห้า เก้า สาม ห้า ศูนย์หลักร้อยเป็นหกนะครับหก สาม เก้า ก็ขอให้โชคดีนะครับก็ไม่แน่เนาะสามตัวก็ลองติดไว้แล้วกันนะครับเผื่อโชคดีนะใครไม่เคยถูกก็ ขอให้ถูกในวันนี้แล้วกันนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับ เท่าที่ดูแล้วนะครับถ้านำในสูตรนี้มาเปรียบเทียบอ่ะอันนี้มีวิ่งล่างด้วยเนาะเก้า ศูนย์เด่นบนอ่ะเนี่ยก็มีศูนย์อยู่ในสูตรในงวดล่าสุด นำไปตัดสองตัวด้วยนะครับถ้าศูนย์อยู่ในนี้นะครับอืมถ้าศูนย์มาอยู่นี้ก็มีศูนย์ สาม มีศูนย์ หก มีศูนย์ ศูนย์ ห้า หมดแล้วนะศูนย์ถ้าถ้าเก้าจะมาก็ เก้า สาม เก้า สอง เก้า เก้า ห้า เก้า หก ตัดหลักร้อย เนี่ยนะครับเนาะถ้าเกิดว่าเก้านะครับเก้ากับศูนย์มานะครับ เนี่ยซึ่งมันก็ใกล้เคียงกันกับในตรงเนี้ยด้วยนะครับที่ที่ที่ผมเขียนให้ นะครับเนาะอ่ะก็ลองนำไปจับดูแล้วกันนะครับเนาะเนี่ย สูตรสิบเก้าปีเนี่ยนะครับ เนี่ยศูนย์สามเนี่ย อ่าศูนย์เจ็ดนะครับเนาะเนี่ยตัดตรงเนี้ย อันนี้ก็แปดเนาะแต่มันก็ยังมาในเลขเด่นนะฮะ ก็ถ้าเอาเลขเด่นนี่มันก็ ตรงใน หลัก หลักสิบหลักสิบหลักหน่วยมาบนหลักร้อยหลักสิบมาล่างนะครับ หลักสิบหลักหน่วยมาบน หลักสิบหลักสิบหลักหน่วยนะครับถ้าเป็นในช่วงนี้นะครับ จะมาบนก็เป็นสาม สาม หนึ่ง สาม สองนะก็เจ็ดเนี่ยอ่ะเจ็ดมาบนหลักสิบหลักหน่วยมาบน อันนี้ นะครับ หลักสิบหลักหน่วยมาบนอ่ะหนึ่งนี่หลักหน่วยมาบนก็คือหนึ่ง หลักสิบหลักหน่วยมาบนแปด สี่ เก้า สามอ่ะก็มาสามมาบนก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ย หลักสิบนะครับหลักสิบหลักหน่วยมาบนหลักสิบก็จะมีสาม สาม หลักสิบก่อนเนาะเอาหลักสิบก่อนสาม สอง ห้า หลักหน่วยก็จะเป็นเก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์อ่ะเนี่ย สาม สอง ห้า เก้า ศูนย์นะครับต้องมีในที่ในบนนะครับมันก็อ่ามันก็พอมีลุ้นเนาะอ่าเผื่อศูนย์จะมาบนไหมนะครับแต่เท่าที่ดูในตรงนี้นะครับซึ่งอ่าร้อยสิบมาล่างอ่าถ้าร้อยสิบมาล่างนะครับหลักร้อยหลักสิบ ร้อยสิบมาล่างศูนย์ สาม สอง อ่าสิบ สิบมาล่างนี่เจ็ดนี่หลักสิบ ร้อยสิบ ห้า ห้า สี่ สอง แปด เก้า ห้า สี่ สอง แปด เก้าอ่ะมาแปดมาล่าง หลักสิบ หลักร้อยหลักสิบนะครับศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้าอ่ะมาเก้ามาล่างนะครับ หลักร้อยหลักสิบนะครับ มาล่างก็คืออันนี้บน มาล่างหลักร้อยหลักสิบหลักร้อยสาม สาม หก หลักสิบ ก็จะเป็นที่ในสาม สอง ห้า อ่ะสอง สอง ห้า สาม ซ้ำอ่ะ เนี่ยล่าง ถ้าล่างเท่าที่ดูจากตรงนี้นะครับมันก็ เก้า สาม เก้า หก เก้า ห้าในมีมีสองถ้าสองก็ต้องนำไปจับไปซื้อบนเป็นเก้า สองนะครับ อ่ะก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับอันนี้นะครับ จากสูตรสิบเก้าปีนะฮะเนาะจากสูตรสิบเก้าปี เพราะว่าเนี่ยมันก็ตัดเข้าเนาะ ตัดเข้าบนนะฮะ แล้วล่าสุดงวดก่อนนี่ก็ที่เป็นหกศูนย์สามนี่ก็นี่นะศูนย์สามเนี่ย นะรอบนี้จะตัดเข้าตัวไหนนะครับเนาะจะตัดเข้าตัวนี้ไหมนะครับหรือไม่ออกเลยก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับนี่แหละครับสำหรับในเลขที่ออกนะครับเนาะอ่ะก็แคปหน้าจอกันไปแล้วกัน นะนี่แหละนะครับเลขที่ออกนะครับในที่ในห้าเก้าสามนะครับห้าเก้าสามหรือสามเก้าห้าหรือเก้าสามห้านะครับนำสูตรนี้ไปใช้แล้วกันนะครับเนาะเห็นไหมครับเนี่ยสังเกตว่ามันก็ออกเลขใกล้ๆเคียงกันนะครับมีเจ็ดมีเจ็ดมีเจ็ดเนาะอ่าล่าสุดจะมีเจ็ดหรือเปล่า นะครับแต่สามก็มานะสามทิ้งไม่ได้นะครับสามมาสามมาสาม นะหรืออาจจะเป็นในที่ในเก้าเนาะเก้าก็มีเก้านี่ก็มีเก้า ศูนย์หรือเปล่านะครับเนาะอ่ะนี่แหละนะครับเลขที่ออกสามตัวบนคล้ายๆกันแค่สลับตำแหน่งกันนะครับนำสูตรนี้ไปใช้นะครับยังไงก็ขอให้ใช้นะครับใช้ได้เดือนนี้อีกต่อเนื่องแล้วกันนะชุดสรุปลงให้ไปแล้วในก่อนหน้านี้นะครับยังไงก็เข้าไปดูเข้าไปติดตามกันได้นะครับก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ